ใกล้เคียงนะ แต่งอีกนิดนึง นะ สวย เข้ากลาง โอเค สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับวันนี้จะมาแนะนำกล้องอีกตัวหนึ่งเนาะเป็นของนี่เลย เจ้าตัว บูชแนล นะครับก็ต้องบอกก่อนตัวนี้เป็นงานสำเนานะ <laughs> เหมือนที่ผมเคยรีวิวเจ้าตัว 3-9 คูณ 32 ไปแล้ว2รุ่นนะครับก็ตัวนี้จะเป็นสเปค 3-9 คูณ 40 E เนาะก็คือมีไฟนะครับ สำหรับตัวกล้องตัวนี้เนาะเหมาะกับพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายล่าชอบเดินล่าเดิน ยิงอะไรประมาณนี้ใช้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นนั่งซุ่มระยะไม่ไกลมากก็สามารถใช้ได้ระยะของเขาเนี่ยผมให้เต็มที่เลยประมาณ100เมตรเนาะตั้งแต่ประมาณ10กว่าเมตรหรือว่า20เมตรไปจนถึง100เมตรใช้ได้สบายๆเลยนะครับ โอเคเรามาดูที่ตัวกล้องว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวกล้องตัวนี้เนาะฝาที่เขาให้มาจะเป็นฝายางยืดทั้งหัวแล้วก็ท้ายเนาะส่วนน้ำหนักตัวกล้องนะครับจะอยู่ที่414 กรัมนะครับเรื่องของความยาวตั้งแต่หน้าเลนมายันท้ายเลนเนี่ยจะอยู่ที่ 14.5 นิ้วนะครับ แล้วก็หน้าเลนเขาเนี่ยขนาด 40 มิลลิเมตรเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยส่วนตัวท่อด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางจะเป็นท่อ 25 มิลนะครับตัวปรับบนล่างกับซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับในเวลาที่เราจะปรับเนาะต้องถอดฝาออกนะครับก็สามารถปรับได้เลยตรงนี้นะ ส่วน เวลาเราจะล็อกก็คือใส่ฝากลับเข้าไปก็ไม่สามารถปรับได้แล้วนะครับขยับมาตรงนี้จะเป็นตัวซูมนะครับตัวซูมเนี่ยเริ่มต้นต่ำสุดเลยนะที่3เท่านะครับแล้วก็จะเป็น4 5 6 7 8 9ไล่ไปเลยนะครับตัวปรับซูมเขาก็จะมีการลื่นมาให้ด้วยเนาะแล้วก็เจ้าตัวสวิตช์ไฟจะมีทั้งหมด2สีนะมีเขียวกับแดงปรับความสว่างได้สีละ5ระดับเริ่มต้นที่สีแดงนะ มี1 2 3 4 5แล้วก็ปิดเขียว1 2 3 4 5แล้วก็ปิดนะครับด้านบนสุดตรงนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับใส่ถ่านเนาะถ่านหาซื้อได้ตาม 7-Eleven นะครับร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็จะเป็นเบอร์ CR 2032นะครับถอดออกมาได้เลยอย่างนี้แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะ แล้วก็กระเถิบมาที่ด้านท้ายสุดตัวนี้จะเป็นตัวปรับระยะสายตาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นหรือยาวเนาะให้ปรับเป็นบวกไปจนกว่าภาพจะชัดนะครับในกรณีถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องสายตาเหมือนผมเองผมก็จะปรับเป็นลบไว้นะครับทุกการยิงเลยนะ ประมาณนี้เนาะสเปคสั้นๆง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยก็ถือว่าตอบโจทย์สายล่าเลยทีเดียวนะครับสำหรับติดปืน.22ก็ใช้ได้หรือว่าจะเป็นพวกปืนลมก็ใช้ได้เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเทสให้ดูสำหรับเรื่องการโชว์นะครับในวันนี้ผมจะ ยิงราวให้ดูตั้งแต่ระยะเริ่มต้นก็คือ20เมตรเนาะเป้าขนาด2นิ้วไปจนถึง70เมตรนะครับแล้วก็สำหรับการตั้งเป้าเนี่ยผมจะตั้งเป้าที่30เมตรนะส่วนระยะไกลสุดที่เราจะโชว์กันวันนี้ก็คือ100เมตรนะครับ100เมตรเนี่ยจะโชว์เป้าทั้งหมด3ไซส์มี5 4 3นะครับ3ไซส์เลยเนาะมาดูกัน อันดับแรกนะครับผมจะทำการซูมให้ดูก่อนเนาะระยะที่30เมตรนะครับ เป้าขนาด3นิ้วเนาะวงแดงตรงกลางใน15มิลนะครับตอนนี้3เท่านะ4 5 6 7 8 9นี่กำลังซูมของเขานะ ระยะ กำลังสัก7เท่าเนาะเอาที่ผมถนัดนะ มาดูการตั้งกล้องกัน ดูตำบลกระสุนเขาก่อนนะว่าจะไปตรงไหน โอเคใกล้เคียงนะ แต่งอีกนิดนึง นะ โอเคสวย เข้ากลาง ระยะเริ่มต้นนะครับที่20เมตรที่ผมจะยิงโชว์ให้ดูเนาะเป้าขนาด2นิ้วนะ โอ้ เฮ้ยลืมดูลูกเลยวะ <laughs> เดี๋ยวปืดวืดว่าแล้ว นั่นเนี่ยเปลี่ยนแม็กก่อน ต่อกันเลยนะ30เมตร โชว์ซูมก่อนดีกว่านะระยะ100ต่ำลงเป็น3เท่านะครับ 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 เท่า นี่ระยะ 100 เมตรนะ ยิงก็เหมือนเดิมเนาะ 7 เท่า เริ่มต้นที่เป้าใหญ่ก่อนนะ 5 นิ้วนะครับ น่าจะประมาณดอทที่ 2 ล่าง 2 นะ โอเค ติด โอเค ระยะ 100 เมตร ทั้งกำลังซูม ทั้งการยิงก็ถือว่าทำได้ดีนะ ประมาณนี้นะ ใครสนใจนะครับก็สอบถามได้เนาะสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ บูชแนล 3-9 x 40 E นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกก็คือเหมาะกับพวกสเปคล่าเนาะระยะไม่ไกลมากตั้งแต่ 20 เมตร หรือว่า 10 กว่าเมตรไปยัน 100 เมตรสูงสุดเลยนะครับ สามารถใช้งานได้สบายๆนะครับ เป็นประเภทเดินล่าก็ได้หรือว่านั่งซุ่มก็ได้นะ สนใจก็สอบถามมานะครับ หรือว่าจะเป็นกล้องรุ่นอื่นที่สเปคสูงหรือต่ำกว่านี้ก็มีเนาะมีอีกหลายรุ่นให้บริการกันนะครับ แล้วก็เจ้าตัวแท่นพาดตัวนี้ สนใจก็สอบถามได้นะครับนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตล่ำลากันไปก่อนไปสวัสดีครับ